โอ้ทำไมเงียบเหงาจังวันนี้ ดู โอ้พัดลมเอออย่างงี้ถึงเป็นพัดลมหน่อยเย็น นี่ เดี๋ยวที่เอ่อเพลงครับวันนี้ เงียบมาก
มันก็ไม่เย็นมันก็เหมือนมันก็ลง แล้วเราก็ไม่เคยใช้
อืมเอาไปใช้นี่แหละ นะครับ บรรยากาศที่แผงรู้สึกจะเงียบมากวันนี้ครับ โอ้ ใครได้ไอ้นี่มากินเหรอ
ลูกค้าลืมมา
เออเห็นแขวนไว้อยู่ตรงนั้นแต่เมื่อคืนถามอยู่ ฟักทองชิ้นไม่เห็นไม่มีผ่า เห็นผ่าเลย บรรยากาศ เงียบ
ร้อยห้าสิบบาทจ้า
โอ้ของเพลงผักหวานนี่กรอบเลยเหรอพี่
อ๋อครับเนี่ย
อู้
เจ้าที่เขาสั่งแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาใหม่แล้วครับ
หมดยัง หมดหรือยัง
เอาให้หมดเลยครับ แต่ไม่หมดก็เอาตัวนี้ออกก่อนครับ
โอ้
เจ้าที่บอกว่า หมดเวลาแล้วครับตรงนี้
เอาถุงใหม่เรากรอกเลย
แกว่าไม่ได้
หืม
ดูแลแกเอง
ไม่ถุงอะ ถุงใหม่ โอ้น้ำแข็งเลยเยอะเลย
តិចវានេះនោះយកអាថ្មី យកអានឹងឡើងនោះដាក់
ได้ ตัวฝักยาวไม่ทำไม่ทำแบ่งครึ่งเหมือนเดิมอะพี่
เอาอันใหม่
โอ้ตัวสั้นก็มีเดี๋ยวจะไหนตัวฝักยาว
No
อันนี้เราเราบุญรำทอง
อืม
อันนี้มันเรื่องบนเต็กโนรอมเต็กติด ผักหวานเหลืออยู่สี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 ่
No no ล้างโน้ตอยู่ดาวมา
ทีลังโฟม โอ้เอาน้ำแข็งไอ้ที่ไอ
เนี่ยไปเอามาสมุดเลย
ใส่ผักบุ้งก็ได้พี่
โอ้ยทาง นี่จะติดโน่ร้อยชอบตั้ม เห็ดแค่ที่จะตีจองหรอบ้าง
บรรยากาศเงียบครับช่วงบ่ายๆ
ที่จะยงเออ บ้านกับบ้าน ไม่รู้เจ็ดสิบบาท
ต้องแบ่งว่ะ
นะ
ต้องแบ่งอ่ะไอ้ยาวเนี่ยขายแค่สี่สิบบาทแล้วพอสามสิบห้าบาทสามสิบบาทงั้น เนี่ยติ้งเก็บเซาติ้งเจริญได้ อย่างมากก็ซื้อไปกินนะถั่วมัน ถั่วราคามันแพงเกินไป
มันไม่เยอะนะถ้าเยอะมันขายไม่ได้
นี่จะแบ่ง
ไอ้ตระกูลนี้เราหล่อเลย ไอ้พระวงเทโพนี่ข้างล่างสวยแช่น้ำ
ตามตื้อพิเศษลอง
เป็ดกระเรา
งงยกตัวนี้ตัวอ่อนสระ นี่คือสระมา
บรรยากาศโอเคครับสำหรับแค่นี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ